สวัสดีค่ะ เจอกับโค้ชหนึ่งอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ โปรแกรมนะคะยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะกับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากฟรีแลนซ์สู่ออนไลน์นะคะวันนี้เราจะสร้างชีวิตใหม่กับออนไลน์ทำอย่างไรสักครู่เดียวค่ะวันนี้วันที่หกแล้วนะคะที่เราได้เจอกันนะคะขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้าอยากทราบรอสักครู่ค่ะขออนุญาตไปแชร์ก่อนนะคะ ความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี นี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่งของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะคือการที่เราฟังอะไรชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นถ้าวันนี้อยากมีชะตาขาขึ้นฟังเพลงนี้ค่ะ แบบมี อี คิว ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา
เบิกบานใจ
มีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมด
สนทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่ออยจ้า สักครู่
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง มาเร็วค่ะสร้างชะตาให้ตัวเองค่ะ ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจอย่าร้องให้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมี
สักครู่ มาจ้าวันนี้ค่ะอยากรู้ว่าขายอย่างไรนะคะให้ได้ใจลูกค้ามาด่วนเลยค่ะฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะคะ มาจ้า
สนทุกอย่ มาถูกทาง
ทำเองรวยเอง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจอย่าร้องให้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไหร่แซมไม่ได้จ้ะพี่โดนอีกแล้ว <laughs> แชร์คลิปหนึ่งสัก สองแชร์พอพี่จริงแล้วก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเอง ก็เป็นสามแชร์ แต่ถ้าเราไลฟ์อยู่หน้าเฟซเราอะ แชร์ประมาณแชร์เดียวพอแชร์เข้ากลุ่มอะเอาจริงๆนะ มันจะอยู่ได้นานอยู่ยั้งยืนยงเลยนะจ๊ะบอกเลยนะคะนี่มันคือเคล็ดลับนะคะ
ว้าวหน้าต่อหน้าผิวคุณสูญเสีย
สวัสดีจ้าโค้ชบัวโอ้โหยินดีด้วยนะคะโอ้โหคลิปแรกมาปังดังเปรี้ยงมากเลยนะคะรับรางวัลบ้ารวยคอนเทสต์จาก TSW เป็นที่เรียบร้อยยินดีด้วยนะคะอ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะหน้าเพจหนึ่งสายเสกพารวยนะคะหน้าเพจ YouTube นะคะหน้า YouTube นะคะสถานีความสุข by โค้ชหนึ่งนะคะอ่ะมา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ใครก็ตามนะคะที่อยากสร้างรายได้อยู่ที่บ้านในยุคของโควิดนะคะไม่ต้องรอเราชนะไม่ต้องรอเงินเยียวยาคุณสามารถสร้างรายได้ ห้าพัน ได้เลยนะคะจากการออกมาบ้าแล้วรวยคอนเทนต์แค่มีสินค้าของ ระบบ TSW ค่ะหนึ่งชิ้นค่ะในการบ้าของคุณนั้นนะคะคลิปหนึ่งประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่คุณเลยค่ะและคุณไลฟ์จบค่ะคุณก็แค่ส่งคลิปค่ะโอเคไหมคะและแอดมินเขาจะแรนดอมเองนะคะถ้าคุณพูดสินค้าเป็นแล้วคุณก็เบิกบานเป็นนะคะแค่นี้คุณก็ร่วมลุ้นรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะไปรู้คนหนึ่งก็ได้แล้วนะคะใครจะไปรู้คลิปไหนไม่รู้จะโดนใจกรรมการจริงปะคะเออวันนี้คุณซื้อสินค้าไปหนึ่งชิ้นอะกาแฟซองหนึ่งสามสิบเก้าบาทคุณรับรางวัล ห้าพัน บาทคุ้มไม่คุ้ม อ่ะนะหน้าเพจนะคะหนึ่งสายเสกพารวยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมเออตามไปแล้ว <laughs> เอาอีกเอาอีกนะคะเหลืออีกกี่วันเหลืออีกสามสิบกว่าวันใช่ปะเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะอ่ะมาค่ะอันนี้เรามาเรื่องอะไรนะคะ <laughs> ขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้ากับโปรแกรมยี่สิบเอ็ดวันนะคะ โปรแกรมจิตสร้างชีวิตใหม่สู่ออนไลน์ by โค้ชหนึ่งนะคะโค้ชหนึ่งนะคะจากฟรีแลนซ์สู่ออนไลน์ไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนค่ะฟรีแลนซ์ทำสารพัดขายประกันขายเครื่องกรองน้ำ ขาย ขายประกันนี่คือตั้งแต่ประกันชีวิตยันประกันภัยยันประกันอัคคีภัยยันประกันรถยนต์พรบ เอาจริงขายทุกอย่าง <laughs> ขายที่ขายทางเป็นนายหน้าเป็นนายหน้าขายที่ด้วยนะคะโอ้ทุกอย่างค่ะบอกเลยว่าเป็นฟรีแลนซ์ค่ะแต่ก้าวขาเข้าธุรกิจออนไลน์อ่ะนำเที่ยวด้วยนะคะทำทัวร์ด้วยนะคะ ก้าวขาสู่ธุรกิจออนไลน์ค่ะจากคนที่ไม่มีความรู้ในด้านออนไลน์เลยไม่เคยคิดจะขายของออนไลน์เลยเพราะเมื่อก่อนเราเคยเห็นแม่ค้าออนไลน์เรายังเป็นลูกค้าเราช้อปปิ้งอยู่ในออนไลน์จริงปะคะสวัสดีค่ะพี่หมวยเหมือนกันเลยเออเรานะคะจะแบบ เราช้อปปิ้งอยู่ในออนไลน์เสื้อผงเสื้อผ้ากิ๊บเกิบตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อผ่านออนไลน์รองทงรองเท้าจริงไหมคะ ตอนนี้น้ำยาล้างท่อน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าอะไรก็ตามอ่ะตอนเนี้ย ซื้อผ่านออนไลน์เยอะมากเลยนะคะคือหลักๆเลยอ่ะซื้อผ่านออนไลน์ มีแต่ของสดที่ซื้อผ่านตลาดตลาดเออเสื้อผ้ายังไม่ไปเดินเลยนะคะก็ช้อปปิ้งในออนไลน์จริงๆวันนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่า ต่อให้คุณไม่ได้เป็นขายออนไลน์ไม่เป็นนะคะสักครู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวคนหนึ่งขออนุญาตไปดูอ่ะส่งแล้ว คนหนึ่งไม่เคยขายออนไลน์ และอยู่ดีๆวันหนึ่งมาขายออนไลน์ได้ทำอย่างไรคะ ง่ายๆให้คุณนะคะข้อแรกเลยนะคะ ต่อให้คุณทำอะไรไม่เป็นเลยคุณไม่เคยรู้จักงานงานนี้เลยคุณไม่เคยทำอะไรเป็นเลยแต่ถ้าคุณเลือกที่คุณจะเปลี่ยนชีวิต เมื่อคุณต้องย้อนกลับไปดูวันก่อนๆนะคะถ้าคุณเลือกตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตค่ะไม่ว่าคุณจะเจองานไหนเจอโอกาสไหนค่ะคุณบอกเลย ง่ายมากอ๋อแค่นี้เองเหรอฉันเรียนรู้ได้อะไรก็ง่ายไปหมดเลยเนาะอ๋อแค่นี้เองเหรอคะอ๋อแค่นี้เหรอแค่ไลฟ์สดเหรออ๋อแค่เรียนรู้ใช่ไหมอ๋อแค่เรียนรู้วันละหนึ่งคลิปใช่ไหมคะโอเคค่ะอ่ะลงมือทำด้วยนะคะอ่ะได้ค่ะได้ค่ะคุณต้องเป็นคนแบบเนี้ยคุณเข้าใจไหมคะ สำหรับคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นคนที่ เราไม่รู้แต่เราเรียนรู้ได้เราจะไม่ปิดโอกาสตัวเองด้วยการบอกว่ากูทำไม่เป็น คุณเข้าใจไหมคืออวดลวกอ่ะบ้าน ที่เหนือ ที่ คนหนึ่งเป็นคนเชียงรายเนาะ ที่เหนือเขาจะบอกว่าอวดลวกอวดฉลาดอ่ะ อวดฉลาดอ่ะ อวดลวก <laughs> นั่นแหละค่ะจงเป็นคนจงเป็นคนอวดลวกหรือจงเป็นคนอวดฉลาดค่ะอวดฉลาดไม่ใช่หมายถึงว่า รู้แต่ไม่ทำหรือว่าพูดมากเก่งทฤษฎีแต่ปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ หมายถึงว่า วันนี้เราเรียนรู้กับคนสำเร็จ วันนี้เราเรียนรู้กับคนสำเร็จแล้ว เราไม่ใช่หาข้ออ้างให้กับตัวเองหรือสนับสนุนตัวเองในการที่ไม่ลงมือทำแต่คุณจงพูดในการสนับสนุนตัวเองให้คุณลงมือทำ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าโหมันง่ายมากเลยค่ะอ่าสมมตินะคะคนหนึ่งบอกว่าพี่เนี่ย พี่เอ พี่เอเข้ามานะคะ คนหนึ่งขาช่วยสอนพี่ ขายออนไลน์หน่อยทำธุรกิจออนไลน์พี่อยากมีรายได้ไป ไปดูแลครอบครัวตอนนี้พี่ตกงาน คนหนึ่งช่วยให้พี่สำเร็จหน่อยได้ไหมช่วยให้พี่สามารถสร้างหลักหมื่นหลักแสนได้ไหมภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ สมมุติพี่เอมาแบบนี้ค่ะ คนหนึ่งทำไงคะ พี่ใจเย็นๆคนหนึ่งเข้าใจ คนหนึ่งเข้าใจเลยนะพี่นะเพราะว่าวันแรกเนี่ยหนึ่งนะก็ไม่ได้แบบว่ามีต้นทุนอะไรเลยหนึ่งไม่เรียนรู้อะไรไม่เป็นเลย อ่ะพี่ไม่เคยขายออนไลน์เลยคนหนึ่งไม่เป็นไรพี่หนูก็ไม่เคยขายออนไลน์เหมือนกันอันนี้คือสอนแล้วนะทุกคน สอนแล้วนะมันต้องเป็นกันเองเว้ยมันต้องคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นพี่น้องเราเขาเป็นเพื่อนเรา เราต้องแบบตีสีอ่ะคุยกันมันจะได้แบบเก็ตว่าเออเขามีปัญหาอะไรเพราะเขาจะเล่าให้เราฟังจริงปะแต่ไม่ใช่แบบว่ามาบอกว่ารับเรื่องลบหรืออะไรนะ มันคือต้องแยกให้ออกนะคะเรื่องราวลบๆคือไม่รับหนอแต่วันนี้ คนที่เขาจะมาหาเราเนี่ยคือเขาต้องมีปัญหาจริงไม่จริง ถ้าคุณไม่ฟังปัญหาคุณจะแก้ปัญหาเขาได้ยังไง วันนี้การฟังปัญหาของผู้คนคือฟังปัญหาของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตและเราช่วยอะไรเขาได้บ้างเออเราช่วยอะไรเขาได้บ้างเขาไม่เคยขายออนไลน์อ่ะพี่เอบอกว่าพี่เอไม่เคยขายออนไลน์พี่เอทำอะไรไม่เป็นเลยพี่เอตกงานตอนนี้พี่เอว่างงาน ใจเย็นพี่คนหนึ่งก็ไม่เคยขายออนไลน์มาก่อนค่ะ แต่วันแรกที่คนหนึ่งเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ค่ะคนหนึ่งยังไม่ได้ขายนะ คนหนึ่งยังไม่รู้จักสินค้าสักตัว แต่สิ่งที่คนหนึ่งทำคือเรียนรู้ค่ะแล้วพี่ต้องเรียนขนาดไหนตอนนี้พี่อยากได้ตังค์มาก พี่เรียนวันละหนึ่งคลิปแล้วพี่ออกมาส่งต่อเลยค่ะ พี่เรียนวันละหนึ่งคลิปพี่ลงมือทำแล้วก็ออกมาส่งต่อเออเรียนวันละหนึ่งคลิปลงมือทำแล้วก็ออกมาส่งต่ออ่ะสมมติวันแรกพี่เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรียนควบคู่กับเด็กคัมภีร์เทวดาสร้างมันจะมีเรื่องของการขายและเรื่องของวิธีคิดวันนี้พี่ต้องเข้าใจก่อนนะเราอะขายอะไรเราก็ได้เงินเราทำงานอะงานอะไรเราก็ได้เงิน แต่สิ่งที่มันสำคัญเลยเงินที่มันจะอยู่กับพี่ได้ตลอดเวลาและเข้ามาตลอดเวลาเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่าพี่เปลี่ยนวิธีคิดพี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยน วิเขาเรียกวิสัยทัศน์เออ พี่เปลี่ยนมุมมองของพี่ใหม่ก่อน และไม่ว่าพี่จะหยิบจับทำอะไรพี่ก็สามารถสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆแต่ตอนนี้พี่จะแบบนั่นนู่นนี่โอเคพี่ไม่เป็นไร หนูเข้าใจงั้นเอางี้นะพี่เรามีสินค้าโอเคไหมคะเรา เราประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจออนไลน์อยู่แล้ว เรามีสินค้าเราบอกพี่พี่ต้องการขั้นต่ำวันละเท่าไหร่อันนี้คือไปคุยกับปัญหาเขาก่อนเลยความรู้สำคัญค่ะแต่เราต้องคุยปัญหากับเขาก่อนคือเขาต้องการเงินเดี๋ยวนี้คุณเข้าใจไหม ให้คนไปเรียนให้คนไปเรียนอะได้แต่เราต้องซื้อใจเขาด้วยการ แก้ปัญหาตรงที่เขาติดอยู่ก่อน พี่ต้องการเงินเดี๋ยวนี้แต่ก่อนคนหนึ่งก็ชอบพูดแบบนี้นะว่าพี่ดูคลิปก่อนพี่ดูคลิปก่อน แล้วคนหนึ่งก็จะไม่ได้ฟังปัญหาใคร แต่พอเราเริ่มเรียนรู้มากๆค่ะเราเริ่มลงมือทำมากๆค่ะเราเริ่มที่จะฟังปัญหาของผู้คนค่ะอ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่ต้องการเงินเท่าไหร่ต่อวันคะอย่างน้อยๆพี่ขอสามร้อยบาทต่อวันโอเคค่ะพี่งั้นพี่เอากาแฟไปขายเลยค่ะ กาแฟไปขายค่ะสามกล่องค่ะพี่ได้สามร้อยละ พี่มีคนที่พี่รู้จักที่เขากินกาแฟไหมคะพี่ขายวันละสามกล่องพี่ได้ละสามร้อยเอาไม่เอา หนูส่งของให้ พี่ขายไปเลยราคาเต็มแล้วพี่ก็หัก กำไรไปเลยแล้วพี่ก็โอนแค่ราคาทุนมาให้หนู จบไหม รอได้เหรอแล้วมันเป็นยังไงอะกาแฟโอเคเดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดให้หนูมีกลุ่มไลน์ช่วยสอนช่วยเทรนพี่ด้วยว่าสินค้าแต่ละตัวมีอะไรบ้างและมีเทคนิคการโพสเทคนิคการขายเทคนิคการพูด ไม่ต้องกังวลเลยนะพี่เรื่องเนี้ยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ได้ เรามีสิทธิ์ ที่จะประสบความสำเร็จในทุกด้านแหละ จริงไม่จริง วันนี้เราขายไม่เป็นเราเรียนได้ไหมคะแต่อยู่ดีๆมาบอกฉันขายไม่เป็นแล้วฉันไม่เรียนเอา อ้าวถ้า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 ขายไม่เป็นแล้วไม่เรียนแล้วจะช่วยอะไรได้อ่ะจริงไหมคะเรียนแล้วไม่ทำมีค่าเท่ากับศูนย์ วันนี้ค่ะเอากาแฟไปขายก็จริงค่ะแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องรู้เรื่องกาแฟไหมคุณต้องไปศึกษาก่อนไหมว่ารีวิวมีอะไรแล้วกาแฟของเราเนี่ยดีกับเขาอย่างไร กาแฟเราเป็นกาแฟสุขภาพช่วยลดน้ำหนักช่วยเผาผลาญ ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมเออไม่มีครีมเทียม เออทำให้เขาลดน้ำหนักลดพุง กระชับสัดส่วน ผิวสวย ราคาหลักสิบ ราคาหลักสิบที่ทำให้เขาไม่ต้องป่วยเป็นโรคความดันโรคเบาหวานเอาไหมคะ วันนี้เราจะพูดได้ขนาดนี้มันต้องเกิดจาก การลงมือทำซ้ำๆ ถี่ๆจนมันกลายเป็นนิสัยใหม่ มันพูดจนมันชินอ่ะมันพูดจนมันมันมันพูดได้แล้วอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรากินทุกวันแล้วเรารีวิวทุกวัน มันเลยทำให้เราเป็นเอง ถามว่าพี่เลี้ยงหรือคุณครูโค้ชครูต่างๆที่เขาสอนเราอ่ะเขาจะมาจับมือเราทำเหรอคะ เอาจริงๆทุกคนต้องสร้างชีวิตค่ะและทุกคนต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองค่ะ เราสอนหน้าเพจค่ะเราสอนหน้า Facebook ค่ะเราสอนเป็นคลิปค่ะทุกอย่างเราทำเป็นคลิปให้คุณหมดแล้วค่ะ คนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนจากคลิปค่ะ และสามารถพัฒนาปรับเปลี่ยนค่ะเรียนจากคลิปไม่พอค่ะคนหนึ่งไปดูค่ะคนสำเร็จคนหนึ่งมีครูค่ะก็คือครูสิตา ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะเป็นครูในในทุกด้านของชีวิตเลยค่ะครูสิตาออกมาไลฟ์ขายของค่ะคนหนึ่งก็ไปเก็บเทคนิคครูสิตาค่ะที่เขาขายของค่ะแล้วคนหนึ่งก็เอามาขายของแล้วคนหนึ่งก็ขายได้ค่ะ คนหนึ่งไปเก็บเทคนิคค่ะที่เขาโพสต์สินค้าค่ะเทคคนหนึ่งก็เอาเทคนิคที่ครูโพสต์มาโพสต์สินค้าของตัวเองไม่ใช่ก๊อปมานะคะแต่เราเห็นว่าครูจะมีอารมณ์ความรู้สึกไปด้วยนะคะกรีดวีดไว้ป้าดขายดีมากกรีดชโยโหฮิว เนี่ยเหล่านี้เราต้องเก็บ key เหล่านี้ค่ะเพราะมันคือ key ที่มันไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตรรกะเหตุผลอะไรมากไหมเออ มันคืออารมณ์ดีอ่ะ คุณต้องย้อนกลับไปดูนะคะโปรแกรมยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะสร้างชีวิตใหม่นะคะ สู่ออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างชีวิตใหม่ค่ะคุณต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ค่ะ คุณจะให้แบบ โอ๊ยฉันทำไม่เป็นมาหยุดยั้ง การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ยังไงอะ ทำไม่เป็นเรียนรู้ได้เฮ้ย ฉันนี่มันโคตรเก่งเลยเอองานที่เราเคยทำมาทั้งชีวิตนะเราก็ไม่เคยทำมาก่อนแต่เราก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้งานงานนี้เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันไม่เป็นไรพี่เรียนรู้ก่อนอ่ะสมมติอ่ะเราแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้ละขายกาแฟโอเคพี่เข้าใจแล้วแล้วห้องเรียนอยู่ไหนคะพี่ห้องเรียนอยู่ไหนคะอ่ะเดี๋ยวพี่เอก็จะมาถามละห้องเรียนอยู่ไหนคะห้องเรียน คนหนึ่งนะคะจะทำกลุ่มนะคะช่วยโพสต์ช่วยขายนะคะไว้อยู่แล้ว และจะมีคลิปในการสอนต่างๆให้อยู่แล้วถ้าเขาเข้าไปเรียน เขาก็จะลงมือทำและคนหนึ่งจะดูอย่างไรคะว่า เขาเปลี่ยนเขาตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตจริงๆคือโค้ชหนึ่งอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้จากคลิปแล้วโค้ชหนึ่งก็ลงมือทำโดยที่ไม่ได้ถามแม่แม่ทีมหรือไม่ได้ถาม คือโค้ชหนึ่งคิดว่าโค้ชหนึ่งจะได้ถามครูสิตาไหมคะคิดว่าครูสิตาจะได้ตอบคำถามไหมไม่เคยเลยนะคะ โค้ชหนึ่งไม่เคยโทรให้ครูสิตา coaching เองส่วนตัวไม่เคยเลยนะคะ โค้ชครูสิตายังไม่เคย coaching โค้ชหนึ่ง เอาจริงๆแต่โค้ชหนึ่งก็ลุกขึ้นมาได้ส่องแสงส่องประกายได้ ได้เข้าไปอยู่ใน ในห้องแชท Millionaire Active ได้ งงมากนะคะวันนั้นมีคนมาชวนนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆวันนั้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มงงมากเลยแล้วแบบ ตื่นเต้นเฮ้ยฉันมีฉันส่องแสงสว่างจนครูเห็นนะคุณเข้าใจไหมดังนั้นอยากจะบอกทุกคนว่า คุณเห็นคนสำเร็จเขาทำอะไรคุณก็แค่ ทำตาม เรียนรู้และลงมือทำค่ะคุณเห็นไหมว่าคนแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เขาออกมาไลฟ์สดขายของทุกวันน่ะ เขาออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆทุกวันน่ะอ่ะครูกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีใครบ้างไม่ออกมา เขาก็ออกมาทำคลิปกันน่ะ ไม่ออกมาไลฟ์สดก็ออกมาทำคลิปจริงไม่จริง ไม่งั้นก็เปิดคอร์สสอนจริงไม่จริงวันนี้เขาลุกขึ้นมาให้อ่ะ แล้วเราอ่ะให้อะไรโลกบ้าง ก่อนที่จะเรียกร้องว่าโลกให้อะไรเราบ้าง เรา เคยแต่ร้องขอว่า ทำไมโชคชะตาฉันเป็นแบบนี้วะทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉันด้วยทำไมคนนี้ทำได้ทำไมฉันทำไม่ได้เลิกโทษ และรับผิดชอบค่ะ เรียนรู้ค่ะคนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่คนหนึ่งเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำค่ะคนหนึ่งมาแพ็คกล่องคนหนึ่งมาโพสต์ขายคนหนึ่งแนะนำสินค้าคนหนึ่งเรียนรู้ในระบบว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรมีจุดเด่นอะไรคนหนึ่งก็ไปฟังครูสิตาสอนทุกอย่างเอาจริงนะครูสิตาสอนว่าสินค้าตัวนี้ดียังไงดียังไงเราแค่ไปเก็บคีย์อ่ะอันนี้คือจริงๆอ่ะครูสิตาให้เยอะมากเลยนะคะ อ่ะวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งต่อให้คุณไม่ทำไม่ทำแบรนด์กับเราอันนี้คือแชร์ในเรื่องของแบรนด์เรานะคะคุณไม่ทำแบรนด์กับเราแต่คุณขายอะไรอ่ะคุณก็ต้องรู้จักสินค้าของคุณไหม แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จใน ด้านนั้นๆไหม ต้นแบบของคุณอะในธุรกิจนั้นอะเป็นใครแล้วคุณทำแบบเขาหรือเปล่า คุณโพสต์วันหนึ่งกี่อันคุณไลฟ์สดกี่คลิป คุณทำอะไรบ้างในงานพื้นฐานของออนไลน์คุณเรียนรู้แล้วคุณเอาไปลงมือทำตื่นเช้ามาคุณทำอะไรคะโพสต์ให้ก่อนไหมหรือโพสต์ขายก่อน โพสต์ให้คืออะไรคะขอบคุณ บอกรักขอบคุณให้กำลังใจผู้คนเอาจริงๆนะคนเราอ่ะต้องการกำลังใจแล้วคนหนึ่งอ่ะจะดูจากจาก จากตรงไหน คนหนึ่งนะคุยกับคนเยอะมาก และบอกเลยค่ะว่าคนที่เอากับเราจริงๆคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตจริงๆคือคนที่ลงมือทำค่ะ เราจะเห็นเขาโพสต์ค่ะเราจะเห็นเขาทำค่ะแล้วเราก็จะไปให้กำลังใจเขาค่ะ เพราะแต่ละคนค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันตัดสินใจไม่เท่ากันค่ะก็บอกแล้วเนาะถ้าคุณเดี๋ยววันไหนคนหนึ่งจะเอาเรื่องการตัดสินใจมีสามระดับมาให้อีกนะคะตัดสินใจ ลองทำตัดสินอ่าตัดสินใจสมัครตัดสินใจลองทำตัดสินใจสำเร็จ มันต่างกันค่ะมันต่างกันมาก การลงมือทำต่างกัน ผลลัพธ์ก็เลยต่างกัน จริงๆดังนั้นสิ่งที่เราจะวัดได้ค่ะ ก็คือคนที่ลงมือทำให้คลิปไปแล้วยังเงียบ บอกว่าให้ทำแบบนี้แล้วยังเงียบ สามรอบแล้วยังเงียบ ไม่เป็นไรเรายังส่งคลิปให้อยู่แต่เราจะไม่คุยส่วนตัวแล้ว ถ้าเขาไม่ถามมา โอเคไหมคะเออเราไม่เคยปล่อยมือใครถ้าเขาไม่ปล่อยมือเราเออ และนะคะหลายๆครั้งค่ะที่ ถ้าไม่ทำแล้วจะให้เราช่วยอะไรได้ จริงไหมคะขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้าคุณต้องถามถึงปัญหาของเขาก่อนค่ะคุณต้องรู้ปัญหาของเขาก่อนค่ะแล้วคุณช่วยแก้ปัญหาของเขาค่ะ และถ้าเขาลงมือทำตามค่ะ อันนั้นแหละโคตรเพชร แต่ถ้าเขาไม่ลงมือทำตามเสียใจไหมคะไม่ค่ะ ถ้าเขาไม่ลงมือทำตามเราก็คุยกับคนใหม่ค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งเขาเห็นคนที่อยู่กับเราเติบโตขึ้นเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองค่ะดังนั้นนะคะจะบอกว่า ขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้าคือความจริงใจค่ะ จริงใจจริงๆค่ะ เหมือนวันนี้ทีมงานเข้ามานะคะสั่งของค่ะบอกว่าพี่อีกนิดเดียวก็จะ อีกนิดเดียวก็สะสมยอดได้แล้วนะไม่ใช่สะสมยอดสิอีกนิดเดียวก็จะได้รับโบนัสสี่รอบบิน เป็นการรักษายอดใช่ไหมเป็นการซื้อซ้ำใช่ไหมคะ ถ้าพี่ซื้อปลีกกับเราเนี่ยพี่จะไม่ได้โบนัสในระบบไง ให้เขาตัดสินใจค่ะ นี่คือความจริงใจค่ะให้เขาตัดสินใจถามว่า ขายของอ่ะเราก็อยากขายของได้อยู่แล้วจริงไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ ทีมงานของเราเขาก็จะเติบโตเหมือนกันเขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับเราเราจะไม่บอกผลประโยชน์เขาหรอคะแต่ถ้าเขารู้ผลประโยชน์เขาแล้วแต่เขาไม่เอาก็แล้วแต่เขา เขาอยากจะซื้อกินซื้อใช้เป็นเป็น เป็นแม่ค้าออนไลน์ต่อไปแล้วแต่ หรือจะลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจของตัวเอง ก็แล้วแต่เพราะของธุรกิจออนไลน์นะคะจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นยุคใหม่ มันไม่ใช่ยุคเก่าแล้วนะที่ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป แต่ตอนนี้มันคือการสร้างธุรกิจที่เป็น เขาเรียกว่าห้างสรรพสินค้าช็อปช้อปปิ้งออนไลน์ คุณซื้ออะไรก็ได้อะแต่ในธุรกิจของเราอะค่ะ เราสามารถช้อปปิ้งใน ในแอปได้อะเขาเรียกอะไรช้อปปิ้งในออนไลน์ได้อะในระบบของเรามันมีแบบนั้นและพัฒนาตลอดเวลา ดังนั้น วันนี้นะคะ คุณแค่เรียนรู้สำหรับโค้ชหนึ่งนะคะโค้ชหนึ่ง เป็นคนที่เรียนรู้ไง แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเรียนรู้มันจะทำให้เราไปไกลกว่าเดิมอะ พอเราเรียนรู้อะเราไม่ได้เก็บอมพนำอะคุณเข้าใจไหมคะพอเราเรียนรู้แล้วอะเฮ้ยเราทำแล้วมันได้ผลอะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูโคตรภูมิใจเลยกูอยากจะบอกใครไหมคะคุณอยากจะบอกทุกคนค่ะ เมื่อคุณอยากบอกค่ะคุณตื่นเต้นคุณอยากบอกนั่นแหละผลลัพธ์คุณจะมาค่ะ แต่วันนี้คุณไม่เรียนรู้ค่ะคุณจะเอาพลังที่ไหนอะไปสร้างชีวิตใหม่ ถ้าวันนี้คุณเรียนรู้แล้วลงมือทำคุณจะมีพลังงานชีวิตใหม่ค่ะ คุณจะเกิดใหม่ในร่างเดิมค่ะเอาไม่เอาเออสวัสดีค่ะพี่อาไทยการเพิ่งเห็นนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อยเออ โอเคไหมคะการเรียนรู้จะทำให้เรามีวิธีคิดด้านดีและสร้างพลังงานด้านดีในการลงมือทำไปตลอดรอดฝั่งไปตลอดจนถึงผลลัพธ์ แต่วิธีการในการขายค่ะ วิธีการในการขายค่ะมันคือ มันคือทักษะมันคือทักษะที่เราลงมือทำเฮ้ยวันนี้ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเราพัฒนาใหม่เออพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้แน่นอนอ่ะพรุ่งนี้ยังไม่ได้อภลืนได้แน่นอน ไปเรียนอีกไปดูอีกไปดูคนขายดีเอ้ยเขาโพสอะไรเขาพูดอะไร ไปดู คนที่เขาแบบปิดบิลใหญ่ๆเฮ้ยเขาทำยังไงวะ ไปดูคนที่แบบเนี่ยคุณคุณไปดูคุณต้องไปเก็บหลักฐานนะคุณต้องเป็นนักเก็บหลักฐานเลยนะ ถ้าคุณอยากสร้างพลังให้กับตัวเองนะคะคุณจะขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้าคือจริงใจใช่ไหมแล้วคุณต้องไปเก็บหลักฐานด้านดีทั้งหมดเลยตอนนี้คุณขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่คุณต้องไปดูหลักฐานค่ะคุณไปดูค่ะว่าแม่ค้าขายของตลาดนัด โคตรจนเลยแต่เขามารับจ้างโพสต์ขายเขายังทำได้เลย ด็อกเตอร์เจ้าของนักเออเจ้าของธุรกิจร้านเพชรเขายังมาขายออนไลน์ได้เลย เราเป็นใครคะ เราเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไปหาค่ะแม่บ้านอยู่บ้านมีค่ะแม่บ้านเลี้ยงลูกอ่อนแม่กิฟโรสลีนค่ะอยู่บ้านก็ทำอาชีพออนไลน์ได้ครูออนสุภาวันค่ะลาออกจากงานประจำเงินเดือน สี่หมื่น ค่ะ มาทำธุรกิจออนออนไลน์ค่ะได้วันละหกหลักโอเคไหมคะคุ้มไหมคะที่จะเรียนรู้ ถ้าคุณคิดว่าคุ้มที่จะเรียนรู้คุณจงเป็นนักเรียนรู้และเป็นนักลงมือทำค่ะนักสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตของตัวเองค่ะอย่าคิดว่าการที่เราได้เจอกันมันแค่ ทางผ่านไม่ใช่นะคะการที่เราได้เจอกันนะคะมันคือการจุดประกายค่ะที่ทำให้คุณค่ะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ คุณรู้ตัวไหมเนี่ยว่าคุณโคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลย เพราะสำหรับคนหนึ่งแล้วการเจอครูสิตาคือปาฏิหาริย์ของชีวิตค่ะถ้าเราไม่เจอครูสิตาถ้าเราไม่ได้เรียนรู้กับครูสิตาคนหนึ่งไม่มีวันได้เป็นแบบนี้จริงๆจะมีความมั่นใจจะมีพลังแบบนี้เหรอคะจะแบบลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยแบบนี้เหรอคะไม่มีทางจริงๆ เพราะสำหรับตัวเองแล้วไม่ชอบแต่งตัวค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้นะคะแต่งอะไรก็แต่งไปค่ะแต่ตอนนี้นะคะสำหรับเราแล้วนะคะเราสวยเพื่อโลกค่ะ เรารู้ค่ะว่าการที่เราออกมาสวยมันคือ first impression มันคือการที่คนจะเข้ามาดูเราค่ะดังนั้นค่ะวันนี้ ถ้าเราจะช่วยคนได้เยอะเราไม่ได้ดูแค่ตัวเรา แต่เรารู้ว่าเราพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวันถ้าเราเปลี่ยนเดี๋ยวมันมีคนเห็นเองค่ะแต่ถ้ามันยังไม่มีใครแบบมาทักเราเลยอ่ะแปลว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ ดังนั้นขายอย่างไรให้ได้ใจลูกค้านะคะจริงใจและเรียนรู้พัฒนาตัวเองค่ะอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายที่ฝันไว้โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะได้เกิดการตื่นรู้นะคะและเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยรู้ค่ะอะไรที่มันทำให้เราลังเลสงสัยอยู่นะคะคุณจงไปหาคำตอบให้เสร็จ สินค้าแต่ละตัวให้อะไรผู้คนบ้างคุณต้องเรียนรู้ อะไรที่คุณไม่รู้อย่าอย่าทำให้ตัวเองเป็นคนไม่รู้อ่ะ ก็แค่เรียนรู้โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์ขอให้บุญกุศลในการกดไลค์กดแชร์ของคุณส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตอย่างรวดเร็วเกินความคาดหมายนะคะสวัสดีค่ะบาย